วันนี้ ดี มา พร้อม เพรียง ทั้ง คนผี <coughs> ยาน ญาติ <coughs> จะมา ฟัง คุยกี มา พร้อม พับ พร้อมสับ ญาติ จะ มา หนึ่ง จึง มา รอ มา พร้อม พับ
พร้อม
พับพร้อมกันวะ ญาติ จะมา สุด ดี จะ มา หาคน องค์ ฉีชี สร้าง บุญญา แผ่ไพศาล ใครจะมา พึ่ง บุญ ญา หนุน ช่วยเหลือ เห็น คน ทุกข์ ผี นั่งทุกข์ไม่ใช่
นั้น
ผีนั้นทุกข์ มาก เหลือเฟือ จึง ให้ เพื่อน ที่ เป็น ยม เบิก วิ่งมา วัน นี้ นั้น พ่อมา พัน รอลูกรัก จม น้ำตาย ก็ มา จะ เล่า แถลง มา จาก ล่าง ขึ้น มา บน นี้ เปลี่ยนแปลง สุดท้าย แบ่ง สุดท้ายเบ่ง เปล่งครับ เปล่ง
เป่ง
ลูก ไม่มา ตาม สัญญา ห้าห้า ห้า ข้า จะข้าจะ ให้ ผี ตนนี้ กลับ ที่เก่า จะมาพบ จะมาเล่า ไม่ได้ หนา จมน้ำตาย ที่ หนอง รี
หนองอะไรนะ
หนองรี ทุก ทุกราทุกรา ลูกนั้นหนา ติด เพื่อน ฝูง มิ มาเลย อีอีก ตน มา เป็น เจ้าที่ จะ ร้อง บอก จะมา บอกมาเล่า ความ ไขปัญหา พระ หลักเมือง ให้ หนุน นำ ข้าม ถิ่นมา มารอ หน้ารอหนา จะ เล่า สู่ ไข ทางดี แต่ไม่มา จะให้ ไข ไป ใหญ่ เล่าใหญ่แล้ว ไม่มาแล้วจะ นัด หมายทำไม หรือ ไม่มา หาก็ไม่มา อย่านั่ง หรือ กังขา หรือ กังขาหรือ อย่ามาเลย ไม่ สุขใจ เจ้าที่มา จาก ซอย เจ็ด สิบห้า ประตู หน้า ประตูหนา
สิบห้าประตูน่ะ
เจ้าที่มาจาก
จากซอยเจ็ด
เจ็ดสิบห้า
จากซอยเจ็ดสิบห้า
ประตูหนา
ประตูนะ
ลี
สี
สี เขียว อ่อน สวย ผ่องใส เข้าไป ช่วยเหรอเข้าไป
ซอย
ได้ ทั้ง เจ็ด สิบ ห้าไป เจ็ด สิบ สาม ก็ ไป ใหญ่ ได้ เช่น กัน ที่ หน้า
บ้าน
ที่หน้าบ้าน มี ต้นไม้ รกไป หมด มี ตุ๊กตา วาง อยู่ หมด มี ปัญหา พระเจ้าที่ จึง วิ่ง ลอย วิ่ง วิ่งมา หวัง จะไข
ปัญหา
ซึ่งปัญหา ของ พวก เอง บ้าน แห่งนี้ มี ที่ตั้ง หัน ออก ข้าง มีที่ ว่างว่าง เป็น อดีต มี ปัญหา ปัจจุบัน จึง ปิด รั้ว ไม่ นำพา มี ที่ตั้ง บริษัท หน้า หนา มิ เจริญ ในวันนี้ พระเต้าจี้ จะ ไล่ ส่ง ทั้ง ผี มา ด้วย มากล้น สุข สุด ความ หลังความหวัง ทั้ง ลูกชายทั้ง ลูกสาว มิ มายัง จึง ต้อง สั่ง ให้ นับ ให้ดำขาว กับ ถึถิ่น เดิม ผี เจ้าที่ ผิดใช่ ผี เจ้า ทาง ที่มาแล้วจะ มา แล้ว มาไข ให้ รวย ส่ง ญาติบุญ ไม่ถึง จึง ไม่มา พบ ผู้คน บุญ นั้น ดล ไม่ได้มา ในวัน ดี ห้าห้าห้า กลับ หมด แล้ว จ้า อด จ้า
กลับไปหมดแล้วเหรอ
สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการเข้าพบอากง หากท่านไม่สะดวกหรือต้องการยกเลิกนะคะ รบกวนยกเลิกก่อน สาม วันทำการนะคะ เพื่อให้สิทธิ์ท่านอื่นๆนะคะ ได้เข้ามาพบอากงนะคะ เพราะบางท่านนะคะอาจจะมีเรื่องที่ต้องทุกข์ร้อนต้องการแก้ไขด่วนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย